นะคะก็เป็นเพลงนะคะที่ชอบนะคะจดไว้แต่จะร้องไม่เหมือนเจ้าของนะคะร้องไม่เหมือนเจ้าของนะคะเขาบอกว่าเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้มึงจะถึงเส้นชัยนะคะ อันนี้เป็นเพลงที่ครูฟังปุ๊บงงว่าเอ้ยทำไมเพลงนี้มันโดนใจเรามากนะคะ คือตอนที่เราเด็กๆอ่ะเราเป็นคนที่แบบโดนคนดูถูกเยอะโดนคนดูถูกเยอะนะ เราก็คิดว่าตัวเองอ่ะมันต้องสู้อ่ะมันต้องสู้อ่ะแล้ววันนี้มันก็ถึงเส้นชัยจริงๆนะคะบอกว่าเนี่ย เมื่อก่อนตอนโดนคนดูถูกตอนเด็กๆอ่ะภาวนาอย่างนี้จริงๆนะภาวนาให้เราอ่ะสามารถลบคำดูถูกนั้นได้นะคะแล้วเอาความสำเร็จอ่ะไปตบหน้าคนนะคะที่พูดจาดูถูกเรานะคะเพลงนี้ฟังแล้วก็อินนะคะอยากให้ทุกคนนะคะวันนี้ถ้าใครโดนดูถูกนะคะให้จำไว้นะคำดูถูกนั้นคือเชื้อเพลิงที่ดีนะคะเอามาพัฒนาตัวเองให้ตัวเองมีพลังนะคะให้ตัวเองมีแรงใจนะคะไปสิ่งในสิ่งที่ตัวเองฝันแล้วหวังไว้นะคะอย่าไปเอาคำดูถูกมาเป็นตัวเรานะ <laughs> ไม่เอานะไม่เอานะ <laughs> นะคะเราเอามาผลักดันให้เราไปถึงเส้นชัยค่ะ